สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงาน บุญ พารวย อีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ไสเอาท่านผู้ชมว่า ใจบุญอยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมค่ะ มาตามตัวเลขแนวทางของปู่บุญเนาะค่ะแล้วก็สิพาแม่แม่ FC ไปส่องเบิงฮอยพญานาคที่ขึ้นรถเด็กวัดอยู่วัดนี่นะคะ แล้วก็สิพาไปส่องป้ายทะเบียนเลย ใจบุญได้ยินข่าวตะกี้เนาะที่ว่าเลข ที่ว่าพญานาคขึ้นรถเจอีหยังเกาะที่มันออก3ตัวเลยค่ะท่านผู้ชม เขามาแล้วเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะตอนนี้ชาวบ้านแห่แตกตื่น เขามาเบิงฮอยพญานาคค่ะ บางคนก็เห็นเป็นเลขตัวนั่นตัวนี้บางคนก็เบิงป้ายทะเบียนค่ะ ตอนนี้ ป้ายทะเบียนนี่ไปแล้วค่ะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวใจบุญพายางไปซองเบิงรอบๆกันค่ะ ไปพร้อมกันปู่บุญเฮากำลัง ตอนนี้กำลังนั่งถ่า FC แล้วค่ะ นั่งถ่ายแอดมินโอ้ยเดี๋ยวก็ว่าปิดว่าผืดไปเดี๋ยวใจบุญพายางไปซองเบิงเนาะไปสัมผัสเบิงดูมันเป็นฮอยพญานาคอีหลีหรือว่าฮอยอีหยังเนาะค่ะท่านผู้ชม มือนี้มานำกันเต็มวัดอยู่ค่ะท่านผู้ชมมึงดูสิเขาไปซองเมืองน้ำเพลินดูคนแห่ออกมาล้นวัดเนาะโอ้ย นู่นละสวน หัวกระเก็บค่ะวันนึงไปตามพอหอยเลือดก็ออก นี่ค่ะท่านผู้ชมส่องเมืองน้ำกัน เดี๋ยวจะพาไปส่องป้ายดูนะ อันนี้คือป้าย ทะเบียนรถที่พญานาคขึ้นนะคะท่านผู้ชมส่องเบิ่งตรงใจกับเลขหนูบ่นี่7255นี่ท่านผู้ชม ถ้าออกตัวนี้นี่10 ล้านแตกแน่เพิ่นว่า เจ้าของตัวเลข แต่หนูก็สิเอาล้านหนึ่งเพราะหนูบ่เอาหลายดอก ไปสิพาไปส่องเบิ่ง ให้คุณแม่เบิ่งนำกัน นี่ค่ะท่านผู้ชม ฮอยน้ำหมอกว่ะ
ต้องหมองยังก็สิไหลเป็นทาง
<laughs> ท่านผู้ชมเบิ่งท่านผู้ชมเบิ่ง เบิ่งฮอยเด้อ นี่ ฮอยนี่ก็ยังหานี่ล่ะอยู่นั่น
นั่น
ฮอยนะเนาะอีแม่ก็เลขหานี่เด้นี่พุ่นน่ะ
อืมแม่นอีหลีอะ
ไปเอาซองเบิ่งนำกันอีแม่นี่ละ ขึ้นรถคันนี่ล่ะฮอยพญานาคนี่เบิ่งโลดพุ่นน่ะเลื่อยมาจากพุ่นเอานี่เบิ่งนี่ นี่ซองเบิ่งไปพร้อมๆกันเออนี่มาฮอดนี่ แล้วก็ไต่ลงมา ไต่ลงมาเกี่ยวอยู่อันพี่บ่ป้ายทะเบียนบ่ นี่ แต่ว่าแต่เก้ากันขึ้นแบบนี้นี่บ่พลาดแล้วป้ายทะเบียนรถเนาะค่ะ นี่7255ค่ะ มันมีตัวย่ออีกว่าไม่มีอุดรธานี นี่ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อนี่ล่ะหอยพญานาคขึ้นรถอยู่วัดนะคะศูนย์ปฏิบัติธรรม ของปู่บุญอย่าลืมเรื่องว่าเมื่อกี้ก็แตก3ตัวตรงๆนะคะ ตอนนี้ปู่กำลัง ปู่ว่างไปเนาะเดี๋ยวจะพาเขาไปสัมภาษณ์ปู่เนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอแป๊บนึงปู่ก็กำลังเตรียมมองให้แอดมินนั่งอยู่ค่ะ นี่ เอาตอนนี้สงสัยปู่กำลังจะพร้อมแล้วเขาไปฟังชัดๆจากปากปู่นำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปกันเลย นมัสการค่ะปู่
นมัสการจ้าปู
เจริญพรเจริญพร
วันนี้มาหลายคนเลยจ้ะปู่
มื้อนี้มาหลายอยู่ แต่แน่น้อยเนาะไอ้
<laughs> เอ้าก็ FC แล้วบอกว่าไป
FC คือมาคือนัดกันมาพร้อมกันตั้งแต่สนอก
FC บอกว่า
ทีมงานปู
ไปตามปู่บุญห้อยพญานาคด่วนเลยแอดว่าซั่น
อ๋อ
เพิ่นว่า
มันนั่งบ่ล่ะมันนั่งอยู่บ่
ยัง
นั่งบ่
ยังจ้ายังอยู่
ค่ะยังบ่ลบเลยเด้
ปูว่าปล่อยมันเรียกออกก่อนจังสิล้างออกก็ซั่นดอก
เมื่อวานนี่ตอนแรกปู่สมโพธิก็ปู่เขาไปหาหนูอยู่ในบ้านไปทวงรถหนูกำลังลูบรถอยู่ว่างเลขมันจะออกเลขลาวเด้อออก22อีหลีแหม่เส้นสอง
ป้ายทะเบียนรถน่ะบอก
คันเด้ 2273 แหม่
อันนี้
โอ้ย
ฮอด3โตพุ่นนี่ค่ะ
จ้า
เด้อระวังทะเบียนรถเด้อเด้อว่าซั่นเนาะเอิ้นของเพิ่น
ระวังทะเบียนรถว่าซั่นเพิ่นว่า
ออกทั้ง
จ้า
ทั้งเทิงทั้งตักไก่เลยแล้ว
เว้าตัวใดออกตัวนั้นวันนี้แหม่
แม่น รัฐบาลไทยก็เอาจังซั่น
เอาสิซะสั่นน่ะ ว่าตัวได้ออกตัวนั้นงวดนี้บ้าให้มันออกซะ
มันบอกจะได้พูด72
บ่ นี่ละม้วนไหนไปนี่ละ
อ่ะตัวหายไปนี่ล่ะติ
มันจะออกทะเบียนรถนี่บ่ทะเบียนรถพญานาคเขานี่บ่บัด
แต่ว่ามีคุณพ่อท่านหนึ่งแหม
งา ม
บ่มีเปลี่ยนแปลงเด้อเลข
จ้าปู่ โทรมาเมื่อเช้านี่ตามที่ผมเห็นเขินห้อยกันจังซั่นมันออกอีหลีเพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นลงทุนไว้แล้วนี่72 52 5 5 5แสนเพิ่นว่าถ้าถือเพิ่นสิมาหาปู่อยู่นี่ว่าซั่น
โอ้ยดีเลยมาซอยเฮ็ดซอยสร้างเฮา
จ้ะ โทรมาจากอันเอียงก็เมื่อเช้า
โอ้ยมันดีหลาย
จังหวัดหยังก็
เสียวเป็นจังบุญอยู่บ่เหรอ
ใกล้ๆนี่แหม
เรื่องหมอลำก็บ่นี่ล่ะคือ
ชัยภูมิบ่ ชัยภูมิจ้ะ
<laughs>
สิได้หมอลำ
แม่นจ้ะ
พุ่นสิเอาปฐมบันเทิงศิลป์พุ่นน่ะ
เพิ่นว่าอันลูกทีมเพิ่นก็ซื้อหลายอยู่มันออกตัวนี้มันแม่นสิได้ร่วมกันไปจ้างหมอลำบ่เฮาว่าซั่นเพิ่นว่ามื้อเช้านี้ดินี่
เออ
นี่เราเป็นยังบุญ
เอามันนั่น ปลาอันต่อเฟื่องนี่ยุบเลยละ
ได้เบิ่งประถมดิบัดนี้
มันนั่งบ่มันมียังบ่หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์เพิ่น
มีจ้ะ
ยัง
ดัง
ปู่
อยู่เด้
คือหยัง
นี่เด้เขา
จ้า
เนาะ
สิมาวันที่5นี่ว่าแม่นบ่
แมนจ้า
บ่
ซุ้มเสานี่ดิปู่
โอ
หามกรานี่มาแล้วนี่
้ โอ้สินอนฟังมีแล้วท่าน
พอดีเขาจ้างก่อนโหลดนะเลขออกแล้วเขาจ้างก่อน
แม่น
เออ
เขาโหลด
เนาะได้เบิ่งก่อนเลย
มันก็เหลือของเพิ่นงวดเดียวเด้ล่ะ
เดี๋ยวตัวนี้ติจ้าปู่
เออเหลือ 350นี่ของเพิ่นนี่ล่ะ
เหลืออันนี้เนาะที่ยังนั้นได้ออกเนาะ
ยังตัวนี้ล่ะชุดเดียวนี่
จ้ะทุกนั้นออกเบิดแล้ว6 ตัวนั้น
อืม
09 90ออกแล้ว797ออกแล้ว
ค่ะ
ยังตัวเดียวตัว
ยัง350หรือยังบ่ออก
แต่ผู้มั่นใจเพราะว่าเลขมันเข้าสองชุดมันเข้ามาแล้วถ้ามันบ่เข้ามันก็สิเกิดบ่เป็นตามั่นใจมันเข้าของเขาไหม
ผู้มั่นใจตัวนี้แม่นบ่จ้ะ
มั่นใจอยู่
350 นี่
อืม มั่นใจอยู่
ค่ะ บัดนี้ปู่มีฝันเพิ่มเติมอีหยังอีกบ่จ้ะ
โอ้ยมื้อนั้นปู่ว่าสิไปเบิ่งเลขลาวมาให้ FC ไปนั่งเพิ่มมันก็นะมาเรียกว่าเลขเจ้าของมันออกเลขเล่าไปเบิดแล้วมัน อย่างก็เจ้าถามมาแต่มีผู้ถามมาล่ะผู้เลขตัวไหนบ่มีแล้วว่า ผู้ก็ว่ามันให้ไปเบิดแล้วว่าซั่นดอก
ค่ะ
ก็เลยไปลองนั่งมาอีกมื้อวัน อันบางวันพระบางหันบางก่อนวันพระมื้อนึงอยู่ ไปนั่ง ไปขอหลวงปู่เพิ่นน่ะ โอ้ยเพิ่นว่า การมันเป็นแนวนี้ ปู่จำได้คืองวดนั้นมันออก812บ่ที่ปู่ให้802ไปเลยงวดหลังมาออก802บัดนี้
แม่นแม่นเนาะ
ปู่จำได้งวดนั้นมันเป็นลักษณะเดียวกันนี่คือนางน่ะหงายหลังตึมเลยนะ
81 หงายหลังตึมเลย
คือเฮาได้แล้วเลขนะบัดเขาไปเอาอยู่เขาบ่ให้
ค่ะ
ลักษณะนี่คือมันเป็นคือเก่า ปู่ว่า
มัน
สารพัดเลขนี่มันก็สิเขาให้มาแล้วนะ
ตัวนี้แหละ
คือว่าม้วนเลขม้วนใดมานี่ล่ะ ปู่ยังคือวางแต่ยังว่าผู้เสืออยู่
แต่อันนี้ยังบ่ออกลาวจักเทื่อเด้ปู่เขามันสิมารัฐบาลเฮาบ่
หันล่ะผู้แหงยามันออก <laughs> อีดี มันเลขออกแล้วดีใจผู้ดีใจพ่อมีได้ค่าหาเลข
ค่ะ เนี่ยยังบ่ออกลาวเลยเด้ตัวนี้
จ้าแม่นแม่น
ตั้งแต่ตองหวนเลย
คันออกแล้วนี่ ตัวนี้ก็ออก
แต่หาไปตัว FC ปูหล่นละ
8998
ตัวไหนมันนี่ออกแล้วเลยปูว่า
มื้อวานบ่ได้อัดลงให้ FC เบิ่งเนาะตอนปู่ไปทวงป้ายทะเบียนน่ะเนาะ
จ้า
เพิ่นสิพากันถือค่ะ
สามตัวเลย ตรง
แต่ว่ามันไปออกตะเล่าจะมา บัดพอไปนั่งบัดนี้เพิ่น มันเป็นลักษณะนี่คือเพิ่นบ่ให้เฮาเข้าไปเอาล่ะคือเพิ่นบ่ติดบ่เชื่อมต่อเฮาน่ะ
ค่ะ
แบบ
คือให้แล้วเนาะปู่
มันสิคือกันกับอินเทอร์เน็ตนี่ล่ะ
จ้ะ
แต่กี้ปู่เคยเห็นแต่ในหนังปู่ก็บ่เชื่อเด้อพวกนั่งพวกสมาธิหากันพวกเขาเจ้าพระซะกันลมตึงหงายออก ว่าแต่มีพลังภายในอยู่ดีมันแม่นอยู่บ่ว่าแต่กี้
ค่ะ
มาเจ้าของมาประสบมา2-3เทื่อล่ะ ลักษณะนี้ มันจะคือลมแห้งพัดเฮาคือคนถีบเฮานี่
หงายออกมาเลยติปู่
หงายหลังตึงไปเลยโลด
เกือบตกน้ำ
ก้นบ่ตกมันนั่งหันหน้าใส่น้ำบัดโทรศัพท์พ่วงไปบัดนี้
อ๋อ
เกือบตก <laughs> โทรศัพท์เลย
เกือบโทรศัพท์ตกน้ำ
โทรศัพท์เอาวางตักไว้ <laughs> เอาวางตักไว้ดีดมันหงายขึ้นเลยคนหูโทรศัพท์โป่งไปทางหน้า
แห้งแต่ว่าเนาะ จนหงายหลังต่ำ
ลักษณะนี้ก็เป็นเคยไปกับปูนี่ปูตาทิพย์เทื่อนึงไปนั่ง ตอนนั้นก็จอบให้เขาเป็นแบบเดียวกันหงายหลังในโบสถ์เลยหงายตึมเลย
ค่ะค่ะ
ลักษณะนี้ ส่วนหนึ่งก็มานั่งอยู่ในวัดป่าช้าตะกี้ คือตอนนั้นก็นั่งมึง เป็นลักษณะนี้ก็บ่ได้เลขก็คือเลขเพิ่นให้มาแล้วก็มันก็ออก
ตอนนั้นปู่ให้อิหยังคือที่มันออก872แหม
ปูให้802 มันออก
เออ 802มันออก 812เนาะ
802
812
มันออก812บัดนี้
บัดนี้งวดนี้ปู่ให้ 350
วันนี้งวดหลังมาออกตรงๆนี่แบบ
ออกงวดหลังมาก็ออกตรงเลยบัดนี้
แม่นค่ะ 812
หั่นน่ะ เนี่ยยังว่าปู่ว่า อ้าวเลขนี่มันให้มาแล้วเลขเดี๋ยวนี้เลขมันยังอยู่นี่คือเลขหมอลำมัน350แม่นบ่
งวดที่ ออกบ้านเลขที่ยาย จ้า
ค่ะ
แม่นจ้า
ที่ปู่ว่าได้นี่
ค่ะ
คือบ่ทันมาออกเลขลาวจังอยู่เด้นะ
แม่ยังบ่ออกเลยเนี่ย
350บาดนี้ก็มาเป็นเลขพญานาคขึ้นรถนี่7255เฮานี่
เอาเขียนไปทะเบียนลง FC กัน
คือตัวนี้มันก็ทำเพิ่นมาบอกครั้งแล้วมันขึ้นรถนี่เนาะ
เนาะทะเบียนรถเนาะ
แม่น
ปู่ก็ยังมั่นใจว่า
ทะเบียนรถ
หนูก็มัก
ก็แสดงว่าเพิ่นบ่ให้แล้วนะก็เลยว่าก็เป็นแนวนี้
นี่ล่ะเอ้าบ่สามารถ
เมื่อวันพระก็บ่ไปเมื่อคืนก็บ่ไปนั่งสมาธิอยู่ในคลองนี่นั่งอย่างเดียวอยู่นี่
นี่ล่ะ ค่ะ
คือว่า
เอา
บ่ไปลงไปนั่งพักก็น่าว่าเลข
เขียนต่อกันเลยนะทะเบียนรถ
คือสิอยู่แล้วเลยว่า
เขียนทะเบียนรถให้ท่านผู้ชมมึง
เขียนให้เพิ่นเบิ่งแหน่ทะเบียนรถ
งามดิปู่
บ่แน่
ปูเคยเป็น
ทะเบียนรถนี่แต่ก่อนพูนแต่ก่อนปู่บวชนั่นรถคันนี้แต่ลักษณะฝันคือกันอยู่
7255
ลักษณะมันมีฝันเนี่ยมันบ่ฝันเคยฝันอยู่ฝันว่า
ชื่อหน่อยแต่ว่า
เลยครับรถเก๋ง ตอนนั้นก็ฝันว่าเลยครับรถเก๋งก็มีคนมาขึ้นรถคันนี้บัดนี้ขึ้นรถคันนี้ขึ้นเต็มทั้งหน้าทั้งหลังเต็มหมดทั้งหัวรถเก๋งออกทั้งบนทั้งล่างออก552บ่ตอนนี้ก็ข้างล่างออก55ข้างบนออกหลังออก
โอ้
อันนี้ยังพญานาคมาขึ้นเลย
จ้า
งวดไหน มันเคยออกทั้งบนทั้งล่างพร้อมกันเลยซึ่งจำได้อยู่
อืม
ปีกายเนี่ยประมาณเดือน นี่ละเดือนสงกรานต์ช่วงนี้ละ
ทะเบียนรถเป็น เขียนใหม่ค่ะ
ก่อนสงกรานต์อยู่ช่วงนี้ช่วงบุญกฐินแล้วนี่ละ
จ้า
มันออกปีกายนี่
แต่งามดิงวดนี่ปู่
แต่ว่าผู้
72
ก็ว่ามั่นใจอยู่เด้
72 75ติ
แม่น75อีก
25ก็งามโอ้มีแต่ตัวงามๆ
แม่น
ก็พอเรียน
55ก็งาม
มันดีอย่างหนึ่งคือเรื่องมันบ่ทันออกเล่ามาอยู่
ปู่บอกว่าขั้นนี้เคยถือทั้งบนทั้งล่างดิในงวด
แม่น
ออก
เดียวกัน
ค่ะ
งวดเดียวกันเลยขบวนออก52ข้างหน้ามันยังมา3ตัวงวดนั้นจำได้อยู่แต่ว่ามันออก52กับ55นี่มันถือว่าเลยในทะเบียนรถเลย
จ้า
ค่ะ
งวดนั้น
นี่ล่ะ
จำได้
ห้อยก็ยังบ่ลบ
ตั้งแต่พูดอะไรพวกเอฟที่พวกโยมตะกี้กะ จังเลยเขาจะมานำมาโอ้ยปู่ ก็เลยเรียกมาใส่โอ้ยเรียกเจ้าของเนี่ยเรียกฟันเห็นรถเนี่ยเรา
คันว่า19ตอนนั้นก็ถูกคักถูกแน่เนาะปู่เนาะ
ก็นั้นจังเขามาแต่เริ่มทะเบียนรถเขามาก็มาเขามาเรื่อยๆ ก็ดีดอกเป็นจังพระบุญบวชเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างอยู่
เอาปูบัดนี้มี FC ฝาก ปัจจุปัจจัยมา ให้ปูได้บัดนี้
มันมีซ่องหมดเอาซ่องใส่ มันประเจิดประเจิดคนนี้ก็
ซ่องนั่นแหละ
อันแรกให้แน่นี่ เพิ่นฝากมา600เพิ่นฝากเสี้ยนหน่อยนี่ล่ะมา
จ้า
โอ้โอ
ว่ามันสิว่าเอาปูท่อนไก่999เด้อ
้ <laughs>
แล้วงวดนี้
จน ขนาดวันพระยังบ่ไปนั่งนะบ่ไปนั่งเลยแสดงว่า
อยู่แล้วเนาะปู่เนาะ
มันอยู่แล้วปู่ว่า
เด็กอยู่แล้ว
เพราะว่ามันก่อนว่ามันอยู่จนมาขึ้นถึงหัวรถจนเพิ่นมาขึ้นหัวรถหัวเรือเพิ่นแห้งเด้ยังสิไปหาอยู่บ่คิดว่านะ ปู่ก็เลยว่า
ห้อยก็หลายมื้อแล้วยังบ่ลบอยู่เนาะปู่
แม่น
จัง
เขียนไม้ก่อน
อันตัวไอ้698มันก็ออก98เด็กของเราล่ะ
ออกแล้วเนาะปูเนาะ
มันยังอยู่เขาชุดนี้เพราะฉะนั้นเขาออกเท่านั้นเอง
เมื่อนั้นออก 68แล้วก็มาออก 98
ออกอีกก็ได้ มันสิออกอีกก็ได้
เหลือชุดนี้มาเหลือ 350นี่นะ
เดี๋ยวตัวนี้ที่ยังบ่ออก
กับเลขพญานาค
ก็ป้ายนะปูเนาะป้ายทะเบียนรถ
แม่นก็ไปทะเบียน
แล้วปู่ก็ มักไอ้คิดว่าเน้น350พร้อมแม่นบ่จ้ะ
เน้นนะเลขเน้นเลข
วงกลมเลยเนาะปูเนาะ
สิเลขของหมอลำเนาะ
ปูขอจานนะคะ
อ่า
นี่ล่ะ
ปูขอจาน
แสดงว่าปูมักเลข 350กับเลขรถพญานาค
350 น่าจะ
จ้า
เนาะ
ไอ้ละ เอาความมักบ่มักซ้ำๆกันนี่นะปู2 7 2 5 7 2 5กับ7
สอง น่ะ
น่าน 725
เลขออก72 รถปู
เอาวันนี้ขอ ถวายปัจจุปัจจัยให้ FC
คือว่าอีหยังผู้มันโอน
จักเพิ่นซื้อว่าหยังหันบ่ได้ถามเพิ่น
จ้า
หันเพิ่นเบิ่งคลิปนี้เพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอกติ
ค่ะ
ว่าเพิ่นฝากมาจำนวนเท่าไหร่เพิ่นฮู้อยู่
โอ
แต่ไม่ได้เชื่อหน่อยบ่
เค
ฝากผ่านเส้นหน่อยมากเพิ่งเพิ่นถามมานะแต่ว่าก็บ่จักของเบอร์ปูเนาะ ก็เลย เอาฝากแอปเส้นหน่อยก็ได้ดอกว่าซั่นเดี๋ยวเสียวลงไปถวายเพิ่น ก็เลยวางสินะปู
ผู้ฝากมาเฮ็ดบุญนำกะ ให้เพิ่นในโชคให้ลาภนำคือเก่าเด้อ ปู่สิให้พรให้ มา500 600ก็ให้ขึ้นไปพุ่นละ50,000 60,000 500,000 600,000 5 ล้าน
ล้านเพียงปู
6ล้านกลับไป ติดตามไปเรื่อยติดตามเพจของเฮานี่ล่ะมันเคยรับเค
ค่ะ สาธุ
ยคือเคยมีวาสนานำกันแล้วมันก็ต้องได้คือเก่า
แม่นค่ะ
จังซี่ล่ะ
อ๋อ
ตัว
พอดีล่ะปู่ เติมน้ำมันไปปราสาทพระเจ้าคือวันที่15นี่ <laughs> ว่าสิบ่ไปสิไปอยู่ไปหาแนวทางให้ญาติโยมไปก่อน
ไปหาแนวทางมาฝากคือเรา
ต้องหาปูสองเบอร์นี้ได้คือเก่าเนาะจ้ะเบอร์นี้นะ
ได้อยู่ ถ้าเรียกออกแล้ว เล่าเลยปู่สิว่าอีกนะ
อืม
สิไปวันที่เท่าไหร่ล่ะ
กันไปก็ไป
มืออื่นบ่ 15
ไปก่อนเด็กออกแล้วจังมือนี่ละ
เบอร์โทรกันยังมา035กันตัวนี้ปู
ก้อนเลขออกก็สิเหลืออยู่มื้อเดียวต้นต้อมื้ออื่น
แม่นอยู่มื้ออื่นนี่ละ
ก็มื้ออื่นนี่แหล้ว
อ๋อบัดนี้10 นาทีแล้ว
อยู่สาวนั่นเพิ่นก็ให้กันอยู่ส่งทั้งปุ่น ทั้งไอ้ภูมินั่นมันก็ให้เรื่องราวดีให้กันเขาดีกันเรื่องราว เขาอยู่แต่งวดก่อนเขามาเลข097 ของพระเจ้าเขาของเขาเต็มๆแล้วงวดก่อนนี่
มืออื่นก็มีได้ล่ะปู เลขเล่าพอดีมืออื่น
ทั้งนั้น
บ่ทันเน้นบ่ค่ะปูนี่
เน้นเลขพญานาคเขาก็นี่แหละเลขหมอลำเท่านั้นละ
โอ้เน้นเลขหมอลำ
เด่นป้ายทะเบียนรถ
เลขหมอลำ
มื้ออื่น15บ่มื้ออื่นเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อแลงปู่สิลองนั่งมึงก่อน
จ้ะ
เด็ก สิลองเขามึงก็มันจะว่าจังได
เลขหมอลำสิ
อืมวงกลมไม่หล่น
มาเอามาให้คุณแม่ยืมหน่อย ทำไมคะ
083 บัดนี้
ปากกาแดงอ๋อ
มีหยังถามปู่อยู่บ่ค่ะเส้นตอง
บ่มีแล้วเด้ชัดเจนแล้ว
เนาะแล้วก็ร
<laughs> โตเน้นโตมักปู
<laughs>
อมืออื่นอีกเนาะปู่
ก็ได้แล้วเด้
รอเบิ่งรอเบิ่งรอเบิ่งโค้งสุดท้ายของเฮา
จ้า
ค่ะ
มื้อนี้ก็ถือว่า
บ่แน่บ่ถ้าเพิ่น
มาย้ำเนาะ
ค่ะ
เห็น
เอา
FT มาหลายจังซี่เพิ่นขึ้นมา ว่าเขาจะเฮ็ดสิสร้างอีหลีบ่สิว่าทำขึ้นมา เอิ้นคนเมซอยหลายนี่นะ
หามา เนาะปู่เนาะ เอาบัดนี้กะ
มีผู้นึงมีคนหนึงก็โทรมาจาก ลพบุรีอยู่
ปู่บุญ
ว่าปู่คันมันเข้างวดนี่ผมสิไปจ้างเองหมอลำว่าซั่น
โอ้ย
ล้างเองเลยบาดนี้
โอ้ คัก
จ้า
ผม
สุดยอดสุดยอด
คนบุรีรัมย์แต่ผมมาอยู่ ลพบุรีว่าซั่น
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะขึ้นไปเองกูว่าซั่นมันเข้างวดนี้ว่าซั่น
ย่านเมามีหม่องจอดรถอยู่ปู่ม่วนนี่มัน
ทางแล้วพอดีละ
เป้าเฮ็ดหนทางเด้อบาดนี้
ถ้าเงาให้ท่าน
ผู้ใดสิมาเฮ็ดล่ะบาดนี้มาปานใดสิเฮ็ดหนทาง
เฮ็ดทางแล้วพอดีละนี่จอดเต็มให้หน้าละขั้นรถ
เออ
แม่น เอาจริงละ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็รบกวนปู่แค่นี้เด้อ
เอากะ
ให้โชคให้มาเฮงๆรวยๆทุกคนเด้อ
ค่ะ
FC ผู้ใดติดตามทุกเพจที่มานี่แหละ แสดงว่าเขามีวาสนาต่อกันแล้วจะได้สร้างน้ำกัน มันสิโชคสิมาไปไหนหรอกขอให้ทุกคนลำๆรวยๆ เฮงๆรวยๆทุกคน
ส
สา
สา
าธุ
ธุ
ธุ
เจริญพรเจริญพรเจริญพร